สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะมาเปิดไพ่ให้กับคนโสดนะคะ ประจำเดือนมกราคม มาถึงคิวของชาวกุมภ์นะคะ ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนะคะ แบ่งวันที่ได้ทั้งตะวันตกแล้วก็ไทย เราจะแบ่งการทำนายเป็น2ส่วนนะคะ ส่วนแรกคือคนที่มีคนในใจแล้วนะคะ แล้วก็ส่วนที่2ก็คือโสดสนิทไม่มีใครในใจนะ เริ่มกันเลยนะคะ กองแรกก็จะเป็นตัวตนคุณนะคะ กองที่2ตัวตนของคนที่คุณแอบรัก แล้วก็บทสรุปค่ะ ท้ายสำรับนะขึ้นเป็นเด็กถือกระถาค่ะกลับหัว ช่วงนี้นะคะก็อาจจะมี ความใจร้อนนะคะ การแบบมี passion อยากที่จะครอบครองหรือว่าสานต่อความสัมพันธ์นะคะ แบบรวดเร็วเนาะมาดูค่ะพลังงานของคุณ สี่ถ้วยกลับหัวนะคะ น่าจะมีคนเข้ามาแบบให้ความสนใจคุณเหมือนกันนะคะ แต่ว่าคุณเองเนี่ยเหมือนกับมีเป้าหมายแล้วนะคะ มีคนในใจแล้วคุณก็อาจจะต้องปฏิเสธคนอื่นๆที่เข้ามาค่ะ คือคุณไม่ได้อยู่ในมูดที่อยากที่จะไปเริ่มความสัมพันธ์กับคนอื่นนะคะสี่เหรียญที่กลับหัวนะคะ คุณพยายามที่จะปรับตัวแล้วก็เหมือนกับลดกำแพงในใจ ลดความเป็นตัวตนของตัวเองค่ะ เพื่อที่จะ ทำให้ตัวเองสามารถที่จะปรับตัวเข้ากับคนที่คุณแอบรักได้นะคะ อาจจะต้องมีการเสียสละอะไรบางอย่างด้วย เพื่อที่จะได้เข้าใกล้เขาหรือว่าพัฒนาความสัมพันธ์กับเขานะคะใบต่อมาเป็น2เหรียญนะคะ หมายถึงการตัดสินใจทางเลือกนะคะ แน่นอนนะเมย์มองว่าน่าจะมีคนเข้ามาแบบให้ความสนใจคุณ แต่ว่าในใจคุณเนี่ยมันมีเจ้าของอยู่แล้วไง คุณก็เลยอาจจะต้องแบบพิจารณาแล้วก็ตัดสินใจ แต่เมย์ว่าท้ายที่สุดเนี่ยคุณก็จะตัดสินใจที่จะอยู่เป็นโสดก่อน แล้วก็เลือกจะไปต่อกับคนที่คุณแอบรักนะคะ มาดูค่ะไพ่เขาขึ้นมาเป็น2ถ้วยนะ จริงๆเขาเองอ่ะเป็นคนที่ไม่ได้ปิดกั้นตัวเองนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ2ถ้วยเนี่ยก็คือว่าก็อยู่ในมูดอยู่ในอารมณ์ที่แบบมีอยากมีความรัก romance เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็จะยิ่งมีเสน่ห์นะคะมากขึ้นในช่วงนี้แล้วก็อาจจะหมายถึงว่าเขาเองก็ไม่ได้แบบปฏิเสธเรานะคะ คือคุยได้ แล้วก็ใบต่อมาเป็น8เหรียญที่กลับหัว แต่เขาอาจจะมีเรื่องส่วนตัวค่ะ เรื่องเกี่ยวกับงานเงินความมั่นคงต่างๆ ที่เขาอาจจะโฟกัสมากกว่าเรื่องความสัมพันธ์นะคะ ในช่วงนี้เนาะแล้วก็ไพ่ Ace of Cups ขึ้นกลับหัวก็แปลว่าลึกๆในใจจริงๆอะนะ ถ้าจะให้เขาตัดสินใจที่จะมี commitment กับใครเนี่ย ก็มองว่าเขาต้องการเวลานะคะ ยังไม่ได้แบบ พร้อมที่จะมีความสัมพันธ์และมี commitment เลย แต่ว่าถ้าจะให้คุยจีบกันนะคะ เป็นแค่คนคุยอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้นะ ประมาณนี้นะคะ มาดูที่บทสรุปค่ะเดือนนี้ สี่ดาบค่ะขึ้นกับหัว ต้องระมัดระวังเรื่องเก่าๆปัญหาเก่าๆอาจจะเข้ามากวนใจเป็นไปได้เหมือนกันว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะมีแฟนเก่านะคะแล้วก็จะวนกลับเข้ามาในเดือนนี้นะคะก็อาจจะเป็นตัวแปรในความสัมพันธ์ได้ค่ะไพ่เดอะมูนนะคะ การคิดถึงคะนึงหานะคะอัพเซตนะคะก็คืออาจจะเป็นตัวเรานี่แหละที่คิดถึงคนที่เราแอบรักนะคะก็บางทีอาจจะทำให้จิตใจมันร้อนรุ่มหวั่นไหวนะเหมือนกับไพ่ไทยสำรับนะคะแล้วก็ไพ่เดอะสตาร์ที่กลับหัวนะคะความรักครั้งนี้มันยังมีความหวังอยู่เพียงแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาค่ะอย่างที่เมย์บอกว่าไม่แน่อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เคยผิดหวังเคยอกหักหรือว่ามีปัญหากับคนรักเก่ามาก่อนซึ่งตรงนี้มันก็เป็นตัวแปรสำคัญที่ว่าเขาต้องหายสนิทจากตรงนี้ก่อนนะคะถึงจะเริ่มความสัมพันธ์ใหม่ได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาต่อที่คนโสดที่ไม่มีใครในใจนะคะ ท้ายสำรับนะคะ The Star ขึ้นกับหัวอีกแล้ว คุณเนี่ยอาจจะเคยมีปัญหารักมาก่อนอาจจะเคยอกหักมาก่อนแล้วก็เหมือนกับว่ามันเป็นกำแพงในใจอะนะคะ ตอนนี้การที่จะให้คุณเปิดใจให้ใครบางทีมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้ง่ายนักนะคุณอาจจะเหมือนกับไปนึกถึงแล้วก็เกิดเป็นความแบบระแวงนะคะคนที่จะเข้ามานะคะหรือถ้าไม่ใช่เรื่องของความสัมพันธ์ที่เคยล้มเหลวเนี่ยอาจจะหมายถึงเรื่องอื่นก็ได้นะที่มีปัญหาอยู่แล้วก็ทำให้เราไม่ได้อยู่ในมูดของการแบบแสวงหาความรักนะคะแต่ว่าไพ่ดีมากเลยนะที่เปิดได้เนี่ยมีอัศวินถือดาบกับหัวค่ะคิงถือถ้วยแล้วก็2ถ้วยช่วงนี้คุณน่ะถึงแม้ไม่ได้เปิดรับใครแต่ว่าคุณจะเสน่ห์แรงนะคะเป็นปกติของชาวกุมอยู่แล้วจะมีคนเข้ามานะคะก็จะมีทั้งคนที่มาหว่านเสน่ห์ใส่คุณเหมือนกันนะคะพวกเสน่ห์แรงเหมือนกันแล้วก็คนที่มีความจริงใจนะคะ คิงถือถ้วยเนี่ยคนที่เขาพร้อมที่จะลงหลักปักฐานกับเราแล้วเขาก็เป็นสายเปย์ด้วยนะให้เวลาเราได้ด้วยเนี่ยคนคนนี้จะเป็นคนที่อยู่ในชีวิตคุณเนี่ยไประยะหนึ่งเลยนะเพราะเขาให้เวลาคุณนะคะแล้วก็2ถ้วยมันก็หมายถึงว่าการสามารถที่จะลงเอยกันได้นะคะก็ลองดูนะเราอาจจะยังไม่ได้แบบผลีผลามกระโจนเข้าไปในความสัมพันธ์แต่เราก็อย่าปิดโอกาสตัวเองนะคะแล้วก็เลือกให้ถูกคนด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อที่ไพ่ Oracle เลยนะคะ You deserve love นะคะ Healing Family Issue แล้วก็ Make the effort คุณจะมีโอกาสได้เจอกับคนที่มีความคู่ควรกับคุณนะคะ แล้วก็ก่อนที่คุณจะเปิดใจให้ใครได้เนี่ย คุณต้องรักษาเยียวยาจิตใจตัวเองก่อนนะอันนี้ชัดเจนค่ะ พลังงานขึ้นมาซ้ำนะ Make the effort ก็คือคนที่เขารักคุณหรือว่าคู่แท้ของคุณเนี่ย เขาจะทำทุกอย่างเพื่อคุณได้ แล้วก็ให้เวลาคุณได้ด้วยนะคะ ก็สังเกตให้ดีนะคะคนไหนจริงใจที่สุด น่าจะเป็นคนที่อยู่ในชีวิตเรานะคะ ถึงแม้ว่าเราอาจจะยังไม่ได้แบบตอบรับในเรื่องของความรัก แต่เขาก็จะยังไม่ไปไหนนะคะ มาต่อที่คำแนะนำนะคะ อ๋อ definitely yes นะคะ not the right time แล้วก็ remain positive เมย์มองว่าคุณเนี่ยมีโอกาสนะคะที่จะได้เจอคนที่ใช่นะคะในช่วง 1-3 เดือนนี้นะคะอย่างแน่นอนแล้วก็ not the right time เนี่ยก็ในเดือนนี้เลยเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าตัวเองไม่พร้อม หรือว่าถ้าเป็นกรณีที่คุณแอบรักใครอะก็คือเขาคนนั้นเนี่ยยังไม่พร้อม เพราะฉะนั้นให้เวลานะคะแล้วก็ remain positive ก็คือมีความหวังนะคะแล้วก็คิดบวกนะยังไงก็มีโอกาสที่ได้สมหวังอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาปิดท้ายนะคะคำทำนายวันนี้โดยการเปิดไพ่ message จากจักรวาลนะคะ ให้กับคนโสด นะคะ ชาวลัคนาราศีกุมภ์นะ โอเค ไพ่ขึ้นมาเองเลยนะคะ healing นะคะโอ้โห ก็ชัดเจนอะตอกย้ำอีกแล้วค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของอดีตนะคะ ต้องมีอย่างน้อยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแหละนะ ถ้ากรณีที่คุณแบบไปแอบรักใครอะไม่คุณก็เขาเนี่ยเคยมีแผลในใจมาก่อนนะ ต้องให้เวลาก่อนนะคะ แล้วก็กรณีที่ไม่มีใครในใจ อย่างที่เมย์บอกว่าคุณอาจจะ มีปัญหาส่วนตัวหรือว่าเคยอกหักมาก่อน ก็เลยทำให้คุณเปิดใจยากจักรวาลบอกว่าคุณต้อง healing ให้ได้ก่อนนะคะ ก่อนที่คุณจะไปเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆกับใครนะคะ อันนี้สำคัญมากนะ ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะชาวกุมภ์ทุกท่านแล้วก็ชาวสองด้วยที่เข้ามารับชม ถ้าคุณอยากจะเคลมคำทำนายนี้นะคะพิมพ์รับได้เลย แล้วก็ถ้าสนใจจะเปิดไพ่ส่วนตัวสำหรับคนโสดก็สามารถเปิดได้เช่นเดียวกันนะคะ ยินดีนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ